สวัสดีครับผมสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้มีคีย์บอร์ดเข้ามาใหม่ๆนะครับเป็นคีย์บอร์ด Yamaha รุ่น PSR S750 นะครับพี่น้องเห็นบ่ เบิ่งความคมชัดไปนำกันครับ ตัวนี้บ่าวต้าแถมกระเป๋าให้ไปนำเด้อพี่น้องเด้อในราคา 22,700 นะครับแถมกระเป๋าใส่ให้อย่างดีป้องกันกันกระแทกกันแตกเนาะพี่น้องเนาะพกพาง่ายนะครับเบิ่งความคมชัดของคีย์บอร์ดนะครับตัวนี้แปะเป็นภาษาแปะพวกตัวโน้ตให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อบางคนเอาไปฝึกเอาไปหัดเล่นนะครับก็บ่ต้องไปหามาแปะยากนะครับตัวนี้เห็นบ่เห็นความคมชัดบ่พี่น้องตัวนี้มันก็สิลอกขึ้นนะพี่น้อง ริมก็บ่ได้ขาวมากเด้อพี่น้องเด้อก็พอดีๆนะครับก็ยังงามอยู่นะครับ body ก็ถือว่างามเลยนะครับ body ถือว่าสวยเห็นบ่ เบิ่งลูกยางยังขาวงามอยู่นะครับตัวนี้ เบิ่งความคมชัดนะครับของตัวหนังสือความคมชัดของหน้าจอนะครับอันนี้แสงไฟด้วยพี่น้อง ประมาณนี้นะครับบ่าวต้าก็มาตั้งจอแสงไฟนะครับภาพมุมสูงครับ ภาพมุมสูง มาเบิ่งด้านข้างครับ เห็นไหม ตัวนี้มันยังขาวๆซูมเบิ่งนะครับตัวนี้เป็นคราบสีนะครับที่สีมาแต่ใส่นอนี่อ่ะ นี่เด้อพี่น้อง อ่ะ ด้านข้างครับ ถือว่าสวยครับ body สวยเลยแหละนะครับ บ่แน่ใจว่าพี่น้องนะครับเห็นชัดเจนบ่นะครับ PSR S750 ตัวนี้ลงแซมลงจังหวะไทยลูกทุ่งอีสานได้ลงเสียงแซมได้นะครับกลองสดนะครับสามารถรับงานได้เลยพี่น้องตัวนี้ โดยรวมภาพมุมสูงครับด้านข้างนี่นะครับ มุมสูงด้านบน ซูมเข้าใกล้ๆให้พี่น้องเห็นชัดเจนครับ มาเบิ่งไล่ตั้งแต่พิษเบนนะครับ ไล่ริมไปก่อนนะครับ ไล่ริมมาอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วสิขึ้นข้างเทิงให้พี่น้องได้เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งไปนำกันนะครับคือได้มาเบิ่งของแท้นะครับกับบ่าวต้าให้ได้เห็นชัดเจนนะครับ ว่ามันงามหรือมันบ่งามก็ว่ากันไปนะครับขึ้นข้างเทิงหน่อยนึงนะครับ เห็นบ่พี่น้อง ชัดเจนบ่ นี่แหละ สไตล์ของบ่าวต้าพี่น้อง ต้อง ให้พี่น้องเห็นชัดเจนนะครับในคีย์บอร์ดมันราคามันแพงพี่น้องเปิดเครื่องครับกดปุ่มนี้แล้วปล่อยครับ ตัวนี้มันหลอดไฟพี่น้องข้างหลอดไฟเทิงฟ้านะครับมามุมนี้มันจะเห็นชัดเจนนะครับ ตัวนี้คือ ปรับความสว่างของจอนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวบ่าวต้าเปิด demo ก่อนนะครับเปิด demo ปุ๊บ เปิด volume นะครับเช็คความพร้อมนะครับ play เล่นนะครับ เสียงดังฟังชัดครับ เช็คซ้ายขวา ชัดเจนนะครับ หยุดนะครับ กดหยุดออกนะครับ กดปุ่มให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ใช้ได้ใช้ได้นะครับ กดปุ่มนี้จังหวะไฟขึ้นนะครับเห็นบ่ ติดติดปั๊บเห็นบ่ กดออกนะครับกด tempo ปุ๊บมันจะเด้งปั๊บเห็นบ่ เพิ่งหน้าจอพร้อมเวลาปาตากดนะครับมันหน้าจอจะเปลี่ยนนะครับ กด transpose ปุ๊บเด้งเห็นบ่พี่น้อง ชัดเจนบ่เนาะบ่าวต้าก็มาตั้งกล้องใต้หลอดไฟเนาะ ประมาณนี้มาเบิ่งฟังทางนี้ครับ ไฟเขากดปุ๊บหน้าจอมันเปลี่ยนพร้อมเลยพี่น้องแสดงว่ามันยังใส่งานได้ปกตินะครับ เห็นบ่ไฟมันก็ติดนะครับบางทีกดไปแต่ว่าไฟมันบ่ติดแต่ว่าพวกหน้าจอมันเปลี่ยนก็ใส่ได้คือกันครับแต่ว่าตัวนี้มันติดเหมือนทุกตัวเห็นบ่ครับนี่ อนาคตมันก็เป็นไปได้ครับที่ไฟหลอดไฟมันจะเสียแต่ว่ามันปุ่มมันก็ใส่ได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าตัวนี้บ่มีปัญหาครับตัวนี้บ่มีปัญหา เห็นบ่ ก็ยังดีๆอยู่ดีเลยแหละนะครับ ผู้ใด หาเนาะ โอ้ไต่ <laughs> กลางหลอดไฟย่านพี่น้องเห็นบ่ชัดเจนนะครับ ลองกดริมให้พี่น้องได้เบิ่ง ครับนะเลือกจากเสียงหนึ่งมา เอาเสียงเปียโนมาครับเลือกเสียงหนึ่งให้พี่น้องได้ฟังนะครับว่ามันบอดบ่มันใส่ได้บ่นะครับบ่าวต้าโกงตัวบ่ในขานขายตรงปกบ่นะครับ เอา <laughs> มันมีเสียงเอา กดตัวไหนล่ะบัดนี้ ไปกดปุ่มมั่วเลยพี่น้องมันก็เลย ตัดเสียงออก ใส่ละ พี่ โอ้ไปกดทุกปุ่มไงพี่น้องมันก็เลยไปถือปุ่มปิดเสียงไว้นะครับ ภาพพี่น้องนี่เบิ้งนะครับชัดเจน มาแล้วเสียงมาแล้วมาตาไปปิดเสียงทั้งผีไว้นะครับผสมเสียงได้3เสียงดูนี่นะครับอ่ะ มาซ่าซ่า เพราะว่าเฮากดทุกปุ่มมันไปกดถึกปุ่มเปิดปุ่มปิดนะครับ มันติดเบสนะครับเอาไหมมันติดเสียงเบสมันก็เลยเสียงบ่คือเขานะครับเอากดไลค์พี่น้องเบิ่งใหม่นะครับ ของแพงนะครับก็ต้องให้มันละเอียดนะครับกดให้พี่น้องได้เห็นทุกซอกทุกมุมนะครับ พี่น้องซื้อไปก็ได้สบายใจอุ่นใจนะครับ บ่แม่นว่ารีวิวพ่อคร่าวๆให้พี่น้องนะครับนะ รีวิวบ่าวต้ารีวิวให้ซ้ำพี่น้องมาเบิ่งกับบ่าวต้านะครับ เห็นบ่ใส่ได้นะครับอันไหนมันมีปัญหาก็บอกว่ามีปัญหานะครับนี่ประมาณนี้ก็คือ ริมกดติดทุกริมนะครับเบิ่งฟังก์ชันพวกนี้นะครับไฟติดไฟติดนะครับเห็นบ่ เห็นบ่ ไฟติดทุกตัวนะครับ เลือกจังหวะมา อันนี้คือจังหวะในเครื่องครับกดเบสเบิ่ง เห็นไหม ไฟมันติดมองนี่แสดงว่าจังหวะเขามาเต็มนะครับจังหวะของในเครื่องเขาให้มาเต็มเลยนะครับ มองนี่ก็หมดเอาเสียงมาลงนะครับไฟติดบ่ ติดเบื้องหน้าจอเปลี่ยนไปพร้อมนี่พี่น้องเห็นบ่ ติด อันนี้กับบ่าวต้าลงไว้นะครับอันนี้ มองนี่ไฟบ่ติดแสดงว่าเฮาเฮ็ดเอาเสียงบ่ได้เอาเสียงลงมันเต็มนะครับเอาลงเสียงเดียวนะครับนี่ เห็นไหมครับบ่าวต้าเอาลงเสียงไว้เสียงพิณไว้ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ เอาลองฟังจังหวะลองฟังจังหวะที่บ่าวต้าเอาลงไว้นะครับ กดเลข8เลยบ่าวต้าเซตไว้ตรงนี้นะครับก็ปิดล็อกจังหวะไว้นะครับ ลดความดังลงแน่นะครับเปิดจังหวะเบิ่ง จังหวะของยาวนะครับ เล่นจังหวะได้บ่กระโดดครับตัวนี้ เห็นปะ ลองเล่น กดเสียงหนึ่งที่บ่าวต้าเฮ็ดเสียงพิณไว้ครับ พี่น้องมักบ่เสียงพิณนะครับ บ่าวต้าเฮ็ดเสียงพิณของยาวไว้2ตัวนะครับกดที่ expansion use นะครับกด up ขึ้นนะครับกด up ขึ้นแล้วอยู่หน้า3หน้า2นะครับตัวที่2นะครับ ตัวนี้ตัวที่2ครับ เอาก็ G minor เบสจะได้โดดนะ เอาตัวที่หนึ่งเบิ่ง แทบจะบ่ต่างแล้วพี่น้อง <laughs> ไก่เคียงกันเอาลองเบิ่ง พิณมีหลายตัวอยู่นะครับเอาตาลงไหวนะครับเพราะว่าจะเป็นกีตาร์แตกนะครับ เสียงดีครับตัวนี้ พิณมีตัวไหนอีกไล่ให้พี่น้องเบิ้งนะครับ ลองเปลี่ยนตัวใหม่เบิ้ง เอาตัวพิณกลองยาว เปลี่ยนจังหวะกลองยาวตัวใหม่เบิ้งบาต้าเอามันห่าวๆเบิ้ง โอ้จังหวะหาแต่ว่าคนเล่นบ่หาวพี่น้อง <laughs> ประมาณนี้มันบ่แม่นว่ามีแต่เสียงพิณเด้พี่น้องมันมีหลายเสียงบ่าวต้ายกตัวอย่างให้ฟังว่าตัวนี้บ่าวต้าเฮ็ดเสียงพิณไอ้กลองยาวไว้ สองเสียงนะครับเสียงก็อยู่หม่องนี้เลยบ่าวต้าเซตไว้หม่องนี้หมดแล้วนี่ครับลองไล่แต่ละเสียงเบิ่งก็ได้ เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ก็พิณตัวนึงเห็นบ่ เฮาบ่ต้องสะบัดนิ้ว นะครับ เอามันลั่นเอง นี่มาหอบ ปวดอ่ะ เสียงมันมีบ่ได้ลงนะครับ เอา ลองเปิดจังหวะหนึ่งเบิ่ง โอ้ยเสียงกลองพี่น้อง แล้วแต่พี่น้องเนาะมักหรือบ่มักเนาะ กลองเขาก็ไว้ให้พี่น้องสามารถเลือกกลองได้ครับ ปวดอ่ะ ประมาณนี้นะครับ โอ้ยปวดหลังพี่น้องประมาณนี้นะครับเป็นการอัดสดๆนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับบ่มีการตัดต่ออัดสดเลยให้พี่น้องเห็นนะครับ ทุกซอกทุกมุมกดให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเครื่องนี้มันเป็นตาซื้อบ่ในราคา 22,700 นะครับแถม กระเป๋านะครับฟรีกระเป๋าฟรีค่าส่งเด้อพี่น้องเด้อฟรีกระเป๋าฟรีค่าส่งหรือว่าพี่น้องเข้ามารับเองก็ได้นะครับอยู่เขตบางพลีสมุทรปราการนะครับอ่ะวิธีปิดเครื่องก็กด exit หน้าจอปกติแล้วก็หมุน volume กลับกดแชร์ไว้แน่นะครับนะครับ ประมาณนี้นะครับปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วอ่ะประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อหากพี่น้องสนใจก็โทรมา 0841289773 บ่าวต้าพ่อลูกสามหรือว่า ID Line บ่าวต้าครับ ID Line 0841289773 โอ้ยขออนุญาตพี่น้องสะอึกน้ำลายอ่ะนะครับ แล้วก็กี่เป็นเพจ Facebook ครับเพจ Facebook บ่าวต้าพ่อลูกสามโอ้ทั้งเมาทั้งสะ อึกน้ำลายกับของอ่ะแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ